เป็นใหม่ เป็นใหม่ว่าแต่ตัวของน้องอยากได้แนวไหนนี่จะซื้อให้แม่มอมไม่เป็นเมาเป็นมัว เป็นมัวถ้าสาวแวงจะแต่งต้นจะแต่งบนแต่งไตสารพัดจะจัดให้น้ำมันแป้งแต่งตัวแป้งแต่งตัวบนไหนอ่อนหย่อนตกละพี่จะให้แต่งอุด แต่งตัด แต่คนสวยจะอาสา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 ชีวาอาสันทขาดคืนเงินพันจะขายสวนให้อาเซีย อาเซียแม่ผมงามดำเป็นมึกสมใจนึกได้เป็นเมีย เป็นมึกสมใจนึกได้เป็นเมียจะซื้อสบู่ให้ถูมือจนขาวเป็นมัน มาหลงรักแม่ละเนื้อบัวตุ้มทำไมจะได้ตุ้มดอกนาน้องนา ต่อเต่า ต่อเต่านี่ไม่มอเขาตั้งนี่ละเนื้อต่อเต่าทำไมจะได้ต้มน้องไม่เต่าต่อ
สวัสดีครับครับ มาดูชุด เครื่องเสียงครับวันนี้ครับ ดูวิธีการใช้งานนะครับอาจารย์ลองเปิดปิดอีกรอบครับเปิดปิดครับลองพี่เปิดปิดเครื่อง ลองดูนะครับจะถ่ายอัปเดตให้ดูครับ มาดูการเปิดปิดเครื่องก่อนครับอันดับแรกนะครับมีการเปิดปิดเครื่องครับนี่นะครับ 1800D ครับนี่ครับ sub bass ครับเอาเสียงกลางลงก่อนครับนี่ครับ ลองปิด ลำโพง horn นะครับ เอา main horn ลงครับ ครับผมพอไล่ปิด power นะครับ ครับปิดข้างบนกันนะครับ ครับผม ครับแล้วก็ปิด power amp นะครับ นะครับ นี่ครับ ครับกดให้มันแป๊กลงเลยนะครับแล้วก็ sub breaker ครับ breaker วิธีการเปิดปิดเครื่องนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ เปิดครับคราวนี้ครับเอา เปิดเครื่องนะครับ ครับเอาให้คุ้นเลยนะครับ กดไปเลยครับเบรกเกอร์ให้กดปักไปเลยครับเดี๋ยวมันจะ arc กันครับกดให้กดปุ๊บไปเลย เปิด power amp ครับคราวนี้ครับ นี่นะครับ นี่เราอยู่ที่นครราชสีมานะครับ นี่ครับเปิด delay ทำงานครับเปิดครับ แล้วก็เปิดลำโพง horn นะครับ เปิด power amp ครับ นี่เราทำไว้2ระบบครับจุดนี้ ครับแล้วก็เอา volume ขึ้นครับ volume ขึ้น ไว้เลข2ก็ได้ครับเลข2ครับผมตอนนี้ทำไป2ระบบ ต่อ power amp ครับตอนนี้ครับ แอมกลาง ครับนี่ครับนี่ครับ
เขาไม่ต้องคิด
นี่ครับโอ้นี่ครับ เอาขึ้นสุดแล้วโอ้นี่ครับนี่ถ้าป้าตองมานี่สนุกแน่ครับ <laughs> ครับผมครับ เบียดเอาขึ้นสุดแล้วครับเบียด เดี๋ยววิธีลูกค้าใช้งานก่อนนะครับ ครับ ครับผม เราฟังเสียง horn ครับเอา aux หนึ่งขึ้นครับ aux หนึ่งตัวนี้ทำเป็น horn ค่อยๆเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นนิดนึงก่อนนี่ตัวนี้เป็น horn
ชมผู้จะนำไป
ครับเอาลงครับเอาลงครับอันนี้ เอาลงครับ horn ดังครบแล้วแล้วก็เป็น main ครับ main ครับ main ค่อยเอาขึ้นครับเนี่ยเอาขึ้นนิดนึงครับ
ตัวผู้
นี่ครับพอเพลงดังก็เป็นแบบนี้ครับ
กันในป่ากราดร้องเปรียว
นี่ครับ ครบการใช้งาน อ่ะมาดูครับมาดูชุดนี้มีอะไรกันบ้างครับมาดูข้างหลังครับพี่วันดูพาดูข้างหลังอีกรอบจะถ่ายคลิปให้ดู ตัวแอมเป็น 1800D นะครับนี่แท่นใหญ่ขนาด 3U ครับ นี่ครับ18 นิ้ว channel ละ3ใบนะครับตัวนี้ครับโหลด2โอห์มได้ครับ แล้วก็ 4,400 ครับเสียงกลาง channel ละ2ใบ up เป็น8x8 ได้ครับตัวนี้ครับแล้วก็มี Equalizer 2 ชั้น cross ไมลอย 29D จูนขึ้นได้แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่นมีโวลต์นะครับ พิเศษใน rack นี้เป็น rack 12U ครับ มิกเซอร์เป็น 16 Channel นะครับ USB Bluetooth Phantom 48 โวลต์ 4 aux นะครับนี่วันนี้ แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ครับ low cut 80 เฮิร์ตซ์ลบไปถึง 26 dB ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยครับเวลามันเปิดเสียงนี่ครับไฟลอยจูนขึ้นได้ครับ นี่ครับนักร้องครับนี่ครับโอ้นักร้องครับ นี่ครับ นักร้องประจำ <laughs> แล้ววันนี้ลูกค้าเพิ่มเป็น horn ครับนี่ครับลำโพง horn เราใช้ LDA 400 NPE ครับตัวนี้พร้อมกลอง rack มาลิงก์มาใส่ aux ตัวนี้ครับ มาเข้า aux เพื่อจะเปิดทั้งระบบพร้อมกันก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับ ต่อเป็น aux เข้ามาเรียกว่าส่งออก horn เลยนะครับ 16 โอห์ม ครับ ส่วนถ้าลูกค้าไม่ใช้ออก aux จะเปิดแต่เพราะ horn เดียวก็เอาไมค์มาเสียบ แล้วนี้ก็เปิดเพลงเข้าหัวใจข่าวเลยนะครับนี่ ก็ใช้ไปเลยตัวนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเซตนี้เป็นเซต PA เซตนี้เป็นเซต horn ครับ นี่ครับ วิธีการต่อสายนะครับ
ต่อให้หมดแล้ว
นี่ครับ การต่อสายนะครับ channel 1เป็นกลาง2เป็นกลาง3 3 4ก็เป็นกลางนะครับนี่ครับ นี่ครับ sub bass ก็ข้างล่างครับแท่นล่าง sub bass ก็พ่วง3ใบครับ แล้วก็กลางก็พ่วง channel ละ2ใบ ช่วงนี้ up เป็น8x8ได้เลยครับ ตู้ sub bass เป็นเทอร์โบ18 นิ้วไม่อาตาภูเขาครับ นี่ครับ วันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ครับ เทอร์โบ8ใบครับ ไม้ภูเขากว้าง 60 สูง 80 ลึก 73 นะครับ ดอก1,200 วัตต์โค้งหล่อครับ นี่ครับก็ต่อ channel ละ นี่ครับ channel ละ3ใบ นี่ครับ channel ละ3ใบ กลางก็1ไปหา2นะครับ นี่ครับแล้วก็3ไปหา4นี่ครับแล้วก็5ไปหา6แล้วก็สามารถเพิ่มเติมได้ครับอัปเดต8x8ได้ นี่นะครับ ลำโพงชุดนี้นะครับเป็นลูกค้าเพิ่มเติม เป็น600วัตต์ครับรุ่น600บวกโครงหล่อแหลมเพื่อทอม44 unit ครับตัวนี้ นี่จะมี frame แขนมาครับมี frame แขนเวลาแขนก็จะ ดังแรงครับเวลาขึ้นแขนครับชุดนี้ นี่นะครับก็เป็นครบชุดทั้งระบบครับชุดนี้ นี่ครับนี่ครับ นักร้อง <laughs> นักร้องเราครับ ถ้าเพลงดังอาจารย์ก็จะเต้นเดี๋ยวเราลองเอาเพลงขึ้นดูนะครับลองเพลงขึ้นดูมันดังครับ
คัญที่ดีมาก
เอาติดโฆษณาครับ เปิดอย่างนี้เลยครับไม่ต้องเอา sound แต่งมาใส่ครับเป็น sound ธรรมดาเปิดใน YouTube มีเน็ตก็เอาเลยครับ <laughs> ง่ายๆง่ายๆครับ นี่ครับนี่ดนตรีขึ้นก็เป็นแบบนี้ครับเลย
นั่นเนี่ยเอาเต้นเอาเต้น
<laughs>
โอ้ร้องเพลงโคราชเบิ่งเป็นไร จากทำไมให้ร้องแต่สตริง สงสารหางเครื่องเบิ่งเป็นไรเหงื่อก็ไหลลงหยดติงติง สตริงเพลงซิงเร็วเร็วเต้นแล้วปวดเอวเอาเสียยิ่ง
ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการต่อสาย ครับมาเช็คไมค์ก็เป็นโค้งหล่อครับไมค์
ใจ
เสียบไมค์ก็เป็นไมค์จูนขึ้นได้ตัวนี้ครับ นี่ครับไมค์จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ตัวนี้ครับ นี่ชุดไมค์วิธีการต่อ มาถึงเมื่อกี้ก็เจอปัญหาก็คือคลื่นแทรกครับอ่ะจับไป มาเจอเมื่อกี้มาถึงเมื่อกี้เจอคลื่นแทรกนะครับเราก็ทำการจูนคลื่นไมค์ครับตัวนี้ ข้อดีของไมค์ตัวนี้คือมันจูนคลื่นได้ครับ ลองจูนคลื่นให้ดูนะครับ มาเจอเมื่อกี้มาเจอคลื่นน่าจะเป็นคลื่นวิทยุอ่ะมาดูครับมาดูใกล้ๆครับ ตัวนี้เป็นคลื่น
ต้มเปิด
702ครับเป็น702ครับนี่ครับ70200แล้วมาเจอคลื่นเมื่อกี้มีคลื่นแทรกเข้ามาแล้วก็เลยทำการเปลี่ยนคลื่นครับดูนะครับ ไปละ กดนี้วิธีการเปลี่ยนคลื่นครับกดนี่ครับ นี่ครับวิธีการเปลี่ยนกดปุ๊บแล้วก็เลื่อนเลยครับ เลื่อนลงอะไร เป็นคลื่น1 701 701 701 500ตัวนี้มันจะไม่ดังครับถ้ากดนี่ก่อนครับกดในแช่ไป ให้ปลดล็อกมันกระพริบมันกระพริบครับถ้าก็เลื่อนลงครับ701 500 นี่ครับ701 500ก็จะขึ้นกราฟนี่ครับนี่มาแล้วครับนี่คือทำงานแล้ว เช็ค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 สวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับทดสอบเช็ค นี่คือมันได้แล้วตัวนี้ครับ จะลองเสียง horn นะเช็ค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 ทดสอบทดสอบ horn เราก็ขึ้น aux หนึ่งนะครับ
โอ้เสียงฮอนอยู่ไกลแท็กหลอดเลยไม่หลอดแล้วเนาะ
เดี๋ยว aux หนึ่งเนี่ยเป็น horn มา horn ไมค์ horn ไมค์แล้วก็ PA ไมค์ เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบเนี่ยดังลั่นบ้านแล้วได้ยินทั้งหมู่บ้านเลย ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบเนี่ยคือเป็น horn ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ ธรรมดาต้องเอาขึ้นมาทดสอบทดสอบ ไว้ประมาณนี้ก็ได้ครับเพราะมันไม่ต้องการเครื่องเบียดผมกดอันนี้ไปเป็น horn จะมี horn กับ high กดให้มันเป็น horn ครับเนี่ย horn ทดสอบทดสอบ ถ้าเอา PA ขึ้นก็เอาสไลด์ขึ้นครับ ทดสอบทดสอบสวัสดีครับทดสอบ
โอ้
เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบ
เสียงพอเลย
เอา horn ใส่ เช็คเช็คเช็ค ทดสอบตัวนี้ผสมกัน ทดสอบ เช็คเช็คทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบ จะได้ยินหมด <laughs> สองตัวหมุนซ้ายขวาน่าจะได้ยินครบทั้งหมู่บ้านนะ <laughs> ตอนนี้หมุนคนละฝั่งนะครับฝั่งที่มีชุมชนอยู่หมุนแต่ ก็จูนประมาณครับวิธีการจูน แต่ถ้าไม่จูนไม่ได้มาถึงก็จะใช้ไม่ได้ครับ <laughs> ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ตัวนี้คือไมค์มันจูนขึ้นได้
ตั้งมาลงเลย
คือมันจูนขึ้นได้ก็คือเวลาเขาไปพอคลื่นนำไปงานนะครับ
หาช่างทดสอบแล้ว
มันจะมีคลื่นว่อคลื่นวิทยุคลื่นอย่างที่มันแทรกเข้ามาก็มีคลื่นที่ว่าเป็นคลื่นที่ว่ามันคุ้มบ่ได้นะครับมันก็สิฟุ้งเข้ามารบกวนสัญญาณไมค์เฮาก็เปลี่ยนคลื่นใหม่ มันมีอยู่หลายกับ20 30คลื่นครับก็เปลี่ยนคลื่นใหม่ครับก็คือหน้างานเราก็ใช้งานได้ปกติครับ โดยเฉพาะเวลามีงานกีฬา งานกีฬาคืองานกีฬาแบบ ที่ว่ามันอันกันนะครับงานกีฬาคือ เครื่องเสียงหลายเจ้าพร้อมกัน10กว่าเจ้าอาจจะเป็นไมค์ยี่ห้อเดียวกันหรือว่าไมค์คลื่นอะไรคือกันนะสิมันจะใส่บ่ได้ครับครับแต่คันเป็นไมค์จูนไหนคือเปลี่ยนคลื่นใหม่ก็ใส่เลยครับ ก็ประมาณนั้นวิธีการเปลี่ยนครับ เอาลอง เช็ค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 ทดสอบทดสอบ
ลองให้ช่าง ลองให้ช่างทดสอบแล้ว
ทดสอบ จะ horn aux หนึ่งทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ ประมาณนี้ครับวิธีการ
ลองให้ช่างทดสอบดู
ครับลองมาครับ
ช่างมันลองว่าช่าง
โอ้โทษโทษตามผมอันอยู่สูงกว่าอาจารย์
ไม่เป็นไม่เป็นไร
ขออภัยหลายๆครับ เกิน อันยืนข้างหน้าก่อนกันเลยครับ ผู้หน่อยอยู่อัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับครับ
ก็ไม่ถือกันหรอก
ไปซื้อครับเนาะ
ป่านนี้
มันจะกบเมือง ครับผม
นี่ก็มูกันนั่นเอง
ครับครับผมอยู่สูงกว่าครับ
ไม่เป็นไร
ครับก็ประมาณนี้ครับเราก็เปิดเพลงก็นี่ครับ
มาขอเอาแต่เพลงสตริงฉันมันโคราชสิ และจะสตริงได้นี้
แอมก็คือบ่อยมันแดงเลยครับ ประมาณเกือบว่าถึงแดงแล้วครับมันก็แห้งแล้วครับ นี่ก็เลือๆนะครับผม
แต่เรื่องนี้ก็ถือว่าดังแรงก็ไม่มีใครอยู่ใกล้แล้ว
ครับ <laughs> ดังนะตู้ดังแรงครับ <laughs> ถ้าไปขึ้นแขน
ดูดังแรง
มันจะแขน หกใบครับขึ้นนั่งร้านเลยครับ
เป็นอะไร
ยิ่งขึ้นสูงมันจะดังแรงครับ ขึ้นสูงไปตั้งสูงนะครับจะดังแห้ง
แต่เราเลี้ยงหกใบขึ้นเลยเนาะ
ครับโอ้ตัวนี้ก็ตึ๊บๆนะครับ <laughs> นี่ก็แน่นนะ ครับก็
เยอะ
ครับเปิด
นี่ โคราชบ้านเองมีไหม นั่งอยู่นั่นคนหนึ่งโคราชโคราช
ผมก็เปิดจาก YouTube นี่แหละครับ <laughs> จะเอา เวลาเชื่อมต่อเอาเป็นระบบสายนะครับใส่ระบบสายก็ได้ครับจะ
ใส่สายใส่สายเกี่ยวของก็พวก
ครับ ครับ บลูทูธมีทั้งข้อดีข้อเสียเวลาคนโทรเข้าท่านไม่ตัดนะครับไอตัวเราก็ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีเหมือนพระเอกลิเกเลย
เก่าๆนะครับผมกับผมพ่อเสรีรุ่งสว่างในช่วงนี้นะครับ
ลูกน้องแก ลูกน้องแก
เจ้า เป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทง ดงทุงไทย เด้อ หน้าสวยด้วยแดดแรง แก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอ ช่างขยันการเรือมิใช่เชือนหน้าที่ สิ่งที่ดีที่ ครัว เฝ้า ถนอมออมมวล
ครับโอเคครับลองปิดดูครับ ลองปิดดู หมุนอีกรอบครับเอาแบบ ก่อน
เอาลองจังเนาะ
อ่ะเดี๋ยวครับก่อน
เอา
ก็ฝากชุดไว้ประมาณนี้นะครับพาชมประมาณนี้ครับสวัสดีครับ